สมการรอคอย SOLO ของโรเซ่ปรากฏใน The Show ครั้งแรก คอนเสิร์ต live stream ครั้งแรกของ BLACKPINK จะเป็นยังไง มาฟังแอดมินรีวิวกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ต live stream ครั้งแรกของ BLACKPINK ซึ่งได้แสดงบนแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่แอดมินตั้งตารอมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแอดมินไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตของ BLACKPINK เลย ก็เนื่องจากแอดมินไม่ว่างบ้างติดงานบ้างนะครับ แอดมินก็เลยไม่เคยไปคอนเสิร์ตจริงๆเลย ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยเนาะ สิ่งที่แอดมินทำได้นะครับก็คือนั่งซับน้ำตาอยู่บ้านแล้วก็ดูเพื่อนไปคอนเสิร์ต BLACKPINK นะครับ แล้วพอปีนี้นะครับแอดคิดว่าแอดจะไปแน่นอน แต่ก็ดันมาติดโควิดอีกทำไมชีวิตแอดมันช่างรันทดขนาดนี้เนี่ย แต่สุดท้ายนะครับคอนเสิร์ต BLACKPINK ก็ได้จัดขึ้นแบบออนไลน์ทำให้ทุกคนนะครับสามารถไปได้ โดยแค่นั่งอยู่แค่หน้าคอมเท่านั้น ก็ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวคอนเสิร์ตครั้งแรกของแอดมินนะครับก็ช่วยฟังด้วยสำหรับคอนเสิร์ตของ BLACKPINK ครั้งนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างมากเลย member แต่ละคนนะครับได้แสดงความสามารถที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับหลายโชว์เลย รวมถึงฉากต่าง ๆ นะครับแล้วก็แดนเซอร์ เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่คุ้มค่าคอนเสิร์ตหนึ่งเลยนะครับ แต่เสียดายอย่างเดียวนะครับแอดมินว่ามันสั้นไปนิดนึง ส่วนเรื่องฉากเรื่องพ็อปนะครับแอดมินว่ามันอลังการมากๆเลย ในเพลงตูดูตูดูนะครับมีทั้งน้ำมีทั้งไฟ ส่วนฉากอื่นๆใน stage นะครับก็ดีมากๆเช่นกัน ส่วนในเรื่องของ costume นั้นแอดมินก็คิดว่ามีหลายชุดที่สวยนะครับ ถึงแม้บางชุดนะครับจะโดนบลิงแซวไปบ้าง อย่างเช่นชุดนี้ ชุดนี้นะครับบลิงหลายคนบอกว่ามันเหมือนกับ เอ่อ ผักสลัด <laughs> จะว่าไปแอดมินว่ามันก็เหมือนอยู่นะครับ ก็นะครับถึงแม้บางชุดมันจะแปลกๆไปหน่อยแต่หลายชุดก็สวยนะครับ มาในส่วนของ stage SOLO นะครับ วันนี้พี่จีซูมาในเพลง Habit ซึ่งพี่จีซูได้นำมาปรับให้มันเป็นเวอร์ชันเกาหลีนะครับ บวกกับเสียงกับเดรสสีม่วงของพี่จีซูที่สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีมากๆเลย ต่อด้วยเจ้าเกียวหรือเจนนี่นะครับ วันนี้เธอมาในบทเพลง SOLO เหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิมตรงที่เธอแต่งแรปขึ้นใหม่นะครับ บวกกับบางท่อนที่แตกต่างไปจากเดิม แล้วก็ท่าเต้นที่เพิ่มเติมขึ้นมา ถึงแม้เจนนี่เธอจะแสดง SOLO ไปหลายเวทีแล้ว แต่เธอก็ยังสามารถทำให้มันตื่นเต้นกว่าเดิมได้ ต่อมาที่ลิซ่านะครับ เธอมาในเพลง Say So ของ Doja Cat ซึ่งวันนี้นะครับแอดมินประหลาดใจมากเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ลิซ่าจะเต้นอย่างเดียว แต่วันนี้นะครับเธอมาเหนือกว่านั้นโดยการร้องไปด้วยเต้นไปด้วย ก็เธอได้โชว์ให้แฟนคลับดูนะครับว่าเธอสามารถทำสิ่งที่มันยากขึ้นกว่าเดิมได้ ก็เป็น stage ที่น่าประทับใจนะครับสำหรับของลิซ่า ต่อมาสุดท้ายที่โชว์ของโรเซ่นะครับ ก็อย่างที่คาดเดาไว้นะครับ เธอได้โชว์ เอ็ม วี ที่เธอถ่ายมา แต่แอดมินว่า วาย จี ยังกักไว้อยู่นะครับสำหรับ SOLO ของโรเซ่ ก็จากประกาศของ วาย จี ครั้งที่แล้ว เพลง Gone ก็คือเพลงใน teaser ของเธอนะครับ มันไม่ใช่เพลง title หลักหรือไม่ใช่เพลงหลักนะครับ และซึ่งในคอนเสิร์ตนะครับเธอได้ร้องเพลง Gone ก็น่าจะไม่ใช่เพลงหลักเหมือนกัน แอดคาดเดาว่าเขาน่าจะเก็บเพลงหลักไว้ปล่อยในวันอื่นนะครับ แต่ถึงเพลงนี้จะไม่ใช่เพลงหลักจริงๆนะครับก็ถือว่าเพราะมากๆ เป็นเหมือนเพลงอกหักช้าๆนะครับฟังได้สบายๆแต่เจ็บลึก แอดว่าแอดมินเริ่มตื่นเต้นกับ SOLO ของโรเซ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งรอนานยิ่งตื่นเต้น โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคอนเสิร์ต The Show ของ BLACKPINK ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มเงินนะครับที่เสียไป และก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของ BLACKPINK ของแอดมินด้วยนะครับ ก็ใครที่เคยก็ใครที่ดูไปนะครับแล้วรู้สึกยังไงก็สามารถพิมพ์บอกแอดมินได้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ